โอเคครับสุริยันต์เล็กวันนี้สุดยอดจริงๆครับโอ้โห
ครับผม
เหนื่อยแทนเลยวันนี้
ครับผม <chuckles>
นะฮะพูดถึงการชกในไฟนี้นี้สักนิดหนึ่งการเตรียมพร้อมของเรานี่เป็นไงฮะ
ครับ การเตรียมพร้อมก็มาจากญี่ปุ่นก็ได้เกือบเดือนครับ มาพักซ้อมที่ค่ายทอแสงเทียนน้อยครับ ครับผม ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับ ก็ซ้อมดีครับ เทรนเนอร์ก็ train มาแก้มวยมาก็อย่างดีครับ ครับผม ก็จนได้รับชัยชนะครับ ครับผม
เบสแซนแล้วได้ซ้อมประมาณเท่าไหร่
ก็เกือบเดือนครับครับ
เกือบเดือน
ครับผม
กับคู่ต่อสู้คนนี้ต้มยำกุ้ง
ครับผม
เป็นไงฮะศึกษาเข้ามามากขนาดไหน
ก็ผมไม่ค่อยได้ดูครับ แต่เทรนเนอร์จะศึกษาแล้วมาแก้ให้ผมอีกทีครับ ครับผม
อ่าฮะนะเราขึ้นมาเจอข้างบนบนบนเวทีแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นไงหนักใจไหม
ก็หนักใจครับ เกินเป็นคู่ต่อสู้ที่เอาอาวุธหนักครับ ครับผม
นะเดี๋ยวเขาเตะเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเข้าไปเนี่ยโอ้โหทำไงตอนนั้นบังไม่ทันหรือว่าคิดอะไรไม่ออกหรือไงดีฮะ
ครับ ครับ บังแล้วบังไม่อยู่ครับ เจ็บครับ <chuckles> บังจนเจ็บครับ
บังจนเจ็บเลยเตะเข้าไปนี่หลายหลายหลายแข้งเหมือนกัน
ครับผม
แต่ตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ก็ต้องสู้ครับ ก็มาเป็นนักสู้แล้วก็ต้องสู้ครับ ก็ต้องทำชัยชนะให้ได้ครับ ครับผม
นะ คือสถานการณ์ในช่วงของสองยกเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นรองเยอะเลยล่ะ
ครับผม
นะฮะยกสามทางทีมงานทางโมเสสเขาได้ได้กระตุ้นอะไรเราบ้าง
ครับ ก็ว่าให้ทำครับ ลูกมาเชียร์ครับ ก็ต้องทำสู้ให้ สู้ให้ถึงที่สุดครับ ครับผม
อ่าฮะ
ครับผม
แล้วยกสามออกมานี่โอ้โหกลายเป็นคนละคนไปเลยสำหรับเรา
ครับผม <chuckles>
ต่อยไปต่อยมาต่อยไปต่อยมา
ครับ
คิดว่าเขาเป็นไงบ้างตอนที่โดนแล้วเขามีอาการ
ครับ ก็ ก็ต้องย้ำครับ เพราะว่าเห็นเขามีอาการก็ต้องเดินค่อยเข้าให้ติดครับ ครับ ถ้าอยู่นอกก็กลัวโดนแข้งอีกครับ ครับ
อือหือก็เลยบี้ติดเลยให้เขาเตะไม่ถนัด
ครับผม ครับผม
แล้วหมัดของเรานี่โอ้โหมันต่อยแล้วไม่ได้ผลด้วย
ครับผม
โอ้โหแล้วแล้วน็อกเขาเนี่ยโอ้โหมันมันเสียงเฮลั่นสนามเลย
ครับผม <chuckles> ดีใจครับ ครับผม ดีใจครับ
โอ้โหช็อตนั้นเชื่อแล้วเชื่อเหลือเกินว่าทางสุริยันเล็กนี่ก็ถ้าจะร้องไห้อ่ะ
ครับผม ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะกลับมาช ชนะได้ครับ ครับผม
พลิกล็อกถล่มทลาย
ครับผม
โอ้โห นะฮะในในใจตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ก็ดีใจครับ ตื้นตันครับ ก็มีความสุขด้วยแหละครับ เพราะว่าได้รับชัยชนะ ก็นึกว่าตัวเองจะแพ้แล้วครับ ครับผมก็กลับมาชนะน็อกได้ก็ดีใจมากครับ
อือหือ โอ้โหน็อกเขาได้อย่างที่เรียกว่าล็อกถล่มเลยว่างั้น
ครับผม
นะครับแล้วก็ได้โบนัสอีก สามแสนห้าหมื่น ด้วย
ครับผม
พูดถึงโบนัสของเรานี่มาต่อยรายการวันนี้ได้มากี่ครั้งละ
สี่ ครั้งครับ ต่อย สี่ครั้ง
ฮะ
ต่อย สี่ ครั้งได้ สี่ ครั้งครับ ครับ
โอ้โหเป็นเป็นจอมล่าโบนัสตัวจริงเลย
ครับผม
โอ้โหนะเราได้โบนัสมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่เก็บสะสมไปแล้วเนี่ย เฉพาะโบนัสนี่ก็ล้านสี่แล้วนะ
ครับผม
ได้ได้เอาตังค์ไปทำอะไรบ้างฮะ
ยังไม่ได้ทำอะไร มีแต่ใช้หนี้ให้ครอบครัวครับ เพราะว่าเป็น
อ๋อเหรอ
เป็นหนี้ พากันเป็นหนี้เลยครับ ครอบ ครอบครัวมีหนี้เยอะครับ
หมดยังฮะ
น่าจะยังไม่หมด ครับ
อ๋อเหรอฮะ
เยอะ เยอะเยอะอยู่ครับ
โอ้ต้องได้โบนัสอีกสักสองสามครั้ง
ครับผม
นั่นนะสินะฮะพูดถึงการชกในไฟต์นี้สักนิดหนึ่งว่าจุดที่เรายังไปปรับไปแก้ไขต้องแก้อะไรอีก
ก็เรื่องความเร็วของตัวเองครับ เพราะว่าตัวเองยังช้าอยู่ครับ เป็นอืดอาดครับ ครับผม การเคลื่อนไหวของตัวเองช้ามากครับ ครับผม
ยังยังช้าก็ต้องแก้ให้มันเร็วขึ้นกว่าเดิม
ครับผม
โอ้โหนะแล้วพูดถึงคู่ชกสักนิดหนึ่ง
ครับ ก็น้องก็มาดีครับ ดีมากครับ แข็ง แข็งแกร่งมากครับ ครับ อาวุธแข้งดีมากครับ ครับผม
เชื่อว่าทางน้องเขาก็อยากที่จะล้างตาให้หายคาใจว่าเงี้ยถ้าถ้าเป็นไปได้โอเคไหมฮะถ้าเจออีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับผม ก็ได้ ได้ครับ
นะ
ครับ
นะก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าอย่างอย่างคู่เมื่อกี้ที่ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้อย่างคู่คู่ของรักกับทรงชัยน้อยถ้าเป็นไปได้เป็นไงฮะอยากจะเจอใคร
ครับผม <chuckles> น่าจะอยู่คนละเวตกันครับ ครับผม
คนละเวทกันนะ
ครับผม คนละเวตกัน
โอ้คุณอย่าเจอกันเลยดีกว่า <laughs> โอ้โหหนักเหลือเกินว่างั้นนะ
ครับผม ครับผม
แฟนคลับของเราวันนี้ให้กำลังใจเยอะมากอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาบ้าง
ครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เป็นกำ เป็นกำลังใจให้ครับ ก็ครั้งนี้ก็ได้รับชัยชนะ ก็ ก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่เชียร์ครับ ครับผม
ครับผมนะฮะโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ
พี่พี่ขอต่อหน่อยเพราะว่ามาไม่ทัน